เอางี้ไอ้แบร์เดี๋ยวมึงเอาโค้ดจากกูก่อนเดี๋ยวกูส่งให้โอเคไหมแล้วมึงเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาโค้ดคนอื่นมึงช่วยเข้ามาที
ล่องหนเฉยๆ
ล่องหนเหรอ
เมื่อกี้เห็นอยู่ในห้องอยู่ ไอ้รอบเมื่อกี้
นี่ไงสสารมืดมาแล้วมาไก่ใครไม่รู้ TTNNB ไอ้สัตว์มันไม่ใช่โอ้โหมันเล่นด้วยกันยัดแม่มันมีมือปืนโอ้โหทีมกูยัดแม่มีแต่ไก่กุ๊กกุ๊กไอ้สัตว์ แย่แล้วไอ้ลูกเทียวมันไอ้น้องเอกเหรอวะทำไมมันดูม่วงวะ
มึงหอมมากมึงไอ้เหี้ย
นี่ไอ้น้องเอกนี่ไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอกกระพุง มึงอย่าปากดีกับกูนะไอ้ขยะ ไหนมึงมาไถก่อนเลยดิไอ้เอาปืนคู่มาไอ้กระพง เดี๋ยวกูนำโยนมาโยนมา ดีมาก วิ่งไงวะด่านนี้กูยังไม่เคยเล่นเลยกูยังไม่ได้เลย บียาวบียาวบียาวไม่ต้องคิดเยอะบียาวเลยละเลยเอาระเบิดไป อย่ายิงมั่วอย่ายิงมั่วบียาวเลยวิ่งเข้า สองฝั่งสองฝั่งซ้ายขวาซ้ายขวาสองฝั่ง ท่อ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  วาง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 คนนึงวางคนนึง โอ้โหแล้วตรงมึงไม่ดูให้กูโดนในสสารมืดยิงเย็ดแม่สัตว์ข้างล่าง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 อย่าเพิ่งวางข้างล่างข้างล่าง ข้างบนข้างบนคนเดียวเลยแบ๊แบ๊ ตรงข้ามมาเลยตรงนั้นแหละ ไม่ต้องได้ไม่ต้องได้มันไม่เซียนมันไม่เซียนตอนนี้ไม่เซียนเก็บแล้วนิดนึง เฮ้ยปืนพกมันจะยิงกัน10 แม็กเลยนะไว้สัตว์ ทำอะไรทำอะไรแบนทำอะไรวะ
มันเจ็บมันเจ็บ
เอกรออย่าเพิ่งดันเร็วกูบอกมึงว่าไง
เนี่ยพี่ดีแบก
มันเจ็บแล้วไอ้คนเนี้ย ยิงไปสองนัดมั้ง
เย็ดแม่มันเจ็บเหี้ยล่ะมันช่ำจัดมันมุมมันรู้เรื่องเยอะดิมันโผล่แค่นั้นน่ะ เย็ดแม่ด่าไม่รู้ด้วยแหละไอ้สัตว์ เอยาวเอยาวตามมาเอยาว ตามมาตามมาเอยาวเอยาว
ครับโทษครับ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
สองคนหน้ากู
หลังเข้าหลังเข้า
แม่เอ้ยไม่เกาะ มุมมองยากที่ไหน ไอ้น้องเอก ไอ้แบงค์มันปากดีเลยสัตว์เจ็บแม่ เที่ยวหลงด่านที่ผ่าน มันไปยังไงวะหรือมันตันวะ
ลงข้างล่างอ่ะดิลงได้
ทางไหนอ่ะนี่เหรอ
หน้าบันไดบันไดเมื่อกี้ดิ
หมดเวลาแล้วไอ้เหี้ยแม่ เจ็ดแล่มึงเดินยิงเข้าหัวกูไอ้สัตว์ ไอ้เอกมึงเอาตอนไหนอะเอกวันไหน
เล่นไม่เป็นอ่ะ ด่านกันแล้วกันด่านกันตำรวจเก่ง
เอ้ยเดี๋ยวกูจะรอดู เย็ดแม่ เย็ดแม่ เย็ดแม่สัตว์ หน้ากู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  โอ้โหเย็ดแม่เลยเชื่อไม่ใช่แล้วเอเคจะซื้อทำไม แล้วใครซื้อนี่โอ้โหกูบอกเอาออฟมาโอ้โหขึ้นเป็ด มาเอมาเอมาเอ มาเอด่วนมีตัวหนึ่งหน้ากู โอ้โหเย็ดแม่ออฟออฟออฟเลยชอบ ซอกล่างซ้ายเออคนหนึ่ง ออฟออฟคนหนึ่งทางซอกล่างซ้าย เก็บออฟไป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 เก็บออฟ มึงอ่ะโจฮัน
ไม่พอพี่ไม่พอ
แล้วทำไมมึงซื้อ AK ไม่ปุ๋ยเนี่ย เนี่ยทางซ้ายเนี่ยใครมีไฟมันระเบิดไหม
มี
ตาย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  ลองดูแฟงด้วยดูแฟงด้วย
หลังหลังหลังพี่หลัง
เย็ดแม่เอ้ยเปลี่ยนแม็กพอดีเย็ดแม่ต้นตีนจัด นี่ปืนเก็บปืนได้เก็บปืนได้มันกันอยู่คนเดียวคนนี้มีคนเดียวมึงดันเข้าเลยดันเข้าเลยทางนี้ดันเข้าเลยมันมีแค่คนเดียว
พี่เอาไปพี่
มีคนนะมีคนนะ มาดิมาดิมาทางโอ้ย มีแปดไหมนำไปดินำไปดิมันชักปืนอยู่นี่ทางขวานี่
วางหลังเข้า
วาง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 
มันจะมาจากทางไหนวะพี่ดิ
รอบตัวมึงมาหมดแล้ว ช้าช้าช้า มันเหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียว สวย แม่เพราะกูแบกพวกมึงอะบุญหัวมึงไว้ในตับ สวยไปไปไปเอลองไปเอลองไปเอลองเอลองเอลองเอเข้าเลยเออสวยแล้วมันทำดีแล้วนี่แม่มึงสะบัดยิงแบบตั้งใจมึงฟุก
โอ้ยโหดเลย
มึงฟุกกูรู้ไอ้เอ๋ยสัตว์กูเห็นกับตาแล้วมึงก็ออฟทิ้งแล้วมึงเก็บปืน M4 มาหาพ่อมึงก็ออฟมันแพงไอ้ แม่งเรื่องมึงโง่ขนาดนี้เลยไอ้สัตว์ทิ้งออฟ
ดรอปได้
ไม่ต้องเอาซื้อเอง เอ็กดูซ้ายกูดูซ้ายกู เดี๋ยววัดเองออกมาวัดเองวัดเอง ไปเอลองไปเอลอง เราท่อนี้เราท่อนี้เราท่อนี้ มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวกูแปดนำมึงวิ่งออกนะกูแปดนำ ออกไปออกไปออกไป วางวางวาง
เปียเปีย
วางให้วางให้เอกวางระเบิดที่มึงไอ้สัตว์ คลิกแย่คลิกแช่ เริ่มมาว่ะทีมกูเริ่มเล่นเป็นว่ะทีมกูเริ่มเล่นเป็นว่ะ
Remove any doubts in your head. It's us or them. Laying down smoke.
มิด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  มิดเยอะมากเยอะมากเดี๋ยวกูตัดหลัง มิดมิดมาทีตรงนี้ตรงนี้
มองอะไรไม่เห็นเลยว่ะพี่ดิผมอยู่ในควัน
มึงแอบไว้มึงแอบไว้มึงแอบไว้ เดินออกมาเอกเดินออกมา เอกตัวนี้นึง โอ้โห กูเปลี่ยนแม็กเป็นวันเลยสัตว์ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
สองตัวลอง ตัวหนึ่งตัวในห้องน้ำ
โอ้ยชื่อเอกมึงเอาเกินยัดแม่ไอ้เนี่ยมึงกะจริง
แม่งอ่อนเนาะ
เจอไฮในควันในสัตว์ปืนคู่แบกเอาเสียงหน่อย
Throwing flashbang.
ฮัลโหลฮัลโหล ตรงนี้ตรงนี้
นี่โรนินมึงเอาเป็ดไหมกูมาซื้อเป็ดมากระบอกเดียวมาซื้ออะไรเลย
1,500พี่ว่าไง
ไม่ต้องดูทางนี้ไม่ต้องดูทางนี้ออกไป
ไม่ได้ดูนะเว้ยกูแอบอยู่
เจ็บแม่เอ้ยพอกูให้มันไม่ดูจังหวะมาพอดี พี่โหลแถวก่อนแถวก่อน
ตรงนี้เหรอตรงนี้ปะ
ทางเชื่อมมาทางเชื่อมมา เป็ดตัว ป่าคนนึงป่าคนนึง
เอ๊ะ
แต่ตรงนั้นมีคนหนึ่งเองมีคนหนึ่งระวังมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งนะ
มันตายไป
มันมีตัวหนึ่งกูบอกว่ามีตัวหนึ่งไง
ลองบีลองบีลอง
แล้วบอม
ไอ้ป่าสามตัวป่าสามตัว
มันเหลือตัวเดียวแล้วปลาเหลือตัวเดียว
อยู่ตรงป่าอยู่ตรงป่า
ไม่ต้องไปดันไม่ต้องไปดันไม่ต้องไปดัน
นี่ตัวนี้อยู่บีตัวนี้อยู่บี
เฮ้ยหนีป่ะไอ้ตัวนี้ตัวแบกนะมันฆ่า 19อ่ะ
ใช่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 มึงเฝ้าระเบิดไว้
ในถ่ายพี่ดิในถ่ายมันยากมันยาก มันเข้าใจมันยากในถ่ายแล้ว
เอ้ ย
ต่อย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 
ไอ้พี่ดีมันบุกป่าพี่ดี
ไหมเมื่อกี้ เจ็บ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 ไอ้ที่ยิงกูเจ็บ ตรงเอลองอะเจ็บแล้วนะมึงสาดไม่เจ็บทีตายมันโดนอันนี้กู
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่ตัดปืนได้เยอะตัดปืนได้เยอะอยู่ ทำไรคุณ
กลางเยอะกลางเยอะเหมือนตะกี้เลย
เอกกลับไปเอกกลับไปเลยเดี๋ยวกูดูเองกูดูเองกูดูเอง
สวยพี่สวย
ไปไหนอ่ะ
มึงไปดูตรงกลางไป
ดอกบอมดอก
ลูกกูหมดอีกเจ็ดแม่เออ ไอแฟรงกี้นั่นเจ็บมากเจ็บมาก ปาบอมปาบอมปาบอม ยิงไม่โดนสักนัด มันเหลือตัวมันเหลือตัวเดียวอยู่ที่บี
ไอ้เหี้ย
ตัวนี้น่าจะหลังอะพี่
มันอยู่บีเลยมันอยู่บีเลยมึงเดินไปพร้อมกันทางเอแล้วมึงค่อยอ้อมเข้าบี แย่แล้วฟุกฟุกหน่อยที่เอกไปมึงเดินไปโอ้โหนิดเดียวเอกไอ้สัตว์
เออนิดเดียวไอ้เหี้ย
ซื้อเลยซื้อเลยเชื่อกูเชื่อกูซื้อเลยมึงไม่ต้องบวกดักอย่างเดียวเดี๋ยวกูยิงให้ตายตัวหนึ่งก่อนด้วยเป็ด เชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวกู ไอ้เหี้ยแบนมีตัวแบกไอ้สัตว์ มีตัวโจ๊ก